ศาลรัฐธรรมนูญมีมติ ห้าต่อสี่ เสียง ให้ประยุทธ์หยุดทำหน้าที่นายกตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสี่ สิงหาคม หกห้า ข้อเอง TiffyReview ฟริงรัฐธรรมนูญปี หกหนึ่ง มาตรา หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ วรรคสาม ประกอบ แปดสิบสอง วรรคหนึ่ง ความเป็นรัฐมนตรีของนายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาสิ้นสุดลงตามรัฐธรรมนูญมาตรา หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ วรรคสอง ประกอบ หนึ่งห้าแปด วรรคสี่ กรณีที่ประชุมตุลาการศาลรัฐธรรมนูญมีมติ ห้าต่อสี่ เสียง ให้ผู้ถูกร้องหยุดปฏิบัติหน้าที่นายกรัฐมนตรีตั้งแต่ ยี่สิบสี่ สิงหาคม หกห้า กว่าศาลจะมีคำวินิจฉัยอย่างไรก็ตามคำสั่งสำนักนายกรัฐมนตรีที่ สองสามเจ็ดทับหกห้า ลำดับรักษาราชการแทนนายกและปฏิบัติการราชการแทนนายกพบลำดับที่หนึ่งคือพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณทำหน้าที่รักษาราชการแทนนายกรัฐมนตรีส่วนพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชายังคงเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมต่อไป